สวัสดีครับวันนี้ช่องสรรหา สาระนะครับจะพามาประกอบเครื่องตัดหญ้า imax รุ่น IEBC เจ็ดพัน นะครับพร้อมวิธีใช้ว่าใช้ยากง่ายเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันเลยครับผม
ครับในส่วนของการประกอบเครื่องตัดหญ้านะครับเราจะเริ่มจากที่จับนะครับผมที่จับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่เขาให้มานะครับ อ่าอย่างแรกเลยเราก็ต้องทำการ ขันน็อตนะครับ เอาน็อตที่มานะครับขันออกก่อนนะครับ ออกมาแล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเอาตัวนี้ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับอาจจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดความกระชับนะครับ ตัวยางนะครับตัวนี้เอามาแปะลงไปในร่องตรงนี้นะครับ หลังจากที่ได้ตัวนี้แล้วนะครับเราก็จะเอาไปประกอบนะครับกับเครื่องตัดหญ้านะครับใส่ไว้ที่ข้างใต้นะครับ ระยะก็ปรับได้นะครับว่าจะเอาระยะไหนนะครับตามความ สะดวกของเรานะครับหลังจากนั้นก็เอาตัวนี้นะครับไปประกบ นะครับ เดี๋ยวผมจะขันน็อตก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยพลิกกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ให้แน่นๆเลยนะครับจะได้ ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็จะได้ที่จับ นะครับ เสร็จไปแล้วนะครับต่อมาตัวนี้เป็นอุปกรณ์ป้องกันหรือไว้ที่กันเศษ ไม้เศษหินเศษดินเศษหญ้าที่จะมาโดนเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับสีส้มแล้วก็มีขอบสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็จะเริ่มประกอบจากถ้าสังเกตดีๆนะครับมันจะมี ตัวรูนะครับไว้ขันน็อตนั่นเองนะครับเราก็จะเอาอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ ซึ่งมันจะห่อด้วยกระดาษมานะครับตัวนี้เป็นของ ค่อนข้างที่จะเป็นคมนะครับแล้วก็ทำการ ขันน็อต นะครับ ก็ทำการขันนะครับ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งสามตัว ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการ นำตัวนี้นะครับที่ป้องกันนะครับก็คือ จะเอาตัวนี้นะครับมาประกอบกับด้ามตัวนี้นะครับที่เป็นหัวตัดนะครับโดยเราจะต้องดูจาก ตัวนี้เป็นอย่างแรกเลยนะครับ มันจะเป็นตัวที่ใช้เป็นฐานใส่กับด้านนี้นะครับแล้วก็เอาด้านนี้สวมเข้าไปนะครับประกบกับเหล็กเป็นที่เป็นแผ่นตรงนี้นะครับ อ่าลักษณะแบบนี้แต่ตอนนี้เรายังใส่ไม่ได้นะครับเราจะต้องทำการคลายน็อตนะครับ คลายน็อต ด้านนี้ก่อนนะครับเพื่อให้เราสามารถขยับนะครับขยับแล้วก็จะเอาตัวนี้นะครับที่มีรูมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับเข้าไปข้างในได้นะครับผมเรามาเริ่มทำกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะต้องขันน็อตออกเลยตรงนี้นะครับ ขันไม่ต้องเอาออกหมดนะครับพอหลวมๆนะครับพอได้เอาออกก็มาดูนะครับว่าเลื่อนได้หรือยังอ่าลักษณะแบบนี้แสดงว่าเลื่อนได้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะเอาตัวนี้นะครับ อ่า ใส่เข้าไปนะครับประกบเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้งขึ้นมานะครับให้ชิดกัน ให้เหลือช่องว่างนะครับที่เราจะเอาน็อต ทั้งสี่ตัวใส่เข้าไปนะครับ ครับหลังจากที่เราขยับให้ตรงแล้วนะครับเราก็เอาน็อตนะครับทั้งสี่ตัวนะครับ มาใส่ได้เลยนะครับ อ่า ครับพอใส่น็อตทะลุขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะทำการเอาน็อตตัวนี้นะครับ มาใส่แล้วก็ทำการขันนะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับน็อตทั้งสี่ตัวด้านนี้นะครับก็ค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันประกอบกัน ยากนิดนึงนะครับครับหลังจากที่ต่อตัวป้องกันเข้ากับแกน หัวตัดแล้วนะครับเราก็จะมาทำการเชื่อมต่อนะครับกับตัวเมนหลักนะครับก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับโดยนะครับทำการ ตัวนี้เป็นจุกนะครับจุก จุก นะครับ เราก็จะเป็นแกนเปิดเข้ามาก็จะเป็นแกนนะครับเอาจุกนี้ออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เอามาประกบแล้วสังเกตว่าเราจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ารูอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องหันตัว ไม่รู้ว่าเรียกเขี้ยวหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับหันให้ตรงกับตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการยัดเข้าไปนะครับ อ๋ออย่างแรกเลยต้องคลายน็อตตัวนี้ก่อนนะครับไม่งั้นจะเข้าไม่ได้นะครับ ต้องคลายก่อนนะครับ สวมเข้าไปนะครับ จะมีสลักนะครับอ่าเขี้ยวหรือสลักนั่นเองนะครับมันจะดังเสียงแกรกนะครับถ้าเข้าที่แล้วก็ทำการหมุนกลับนะครับให้แน่น ครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วในการนำหัวตัดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบที่เป็นเอ็นนะครับแบบนี้นะครับมีเอ็นยื่นออกมานะครับแล้วก็อีกแบบนึงนะครับเป็นแบบหัวตัดที่เป็นเหล็กนะครับเป็นแฉกในกล่องที่แถมมาก็จะเป็นสามแฉกนะครับ ผู้ชมก็ สามารถ ไปหาแบบอื่นได้นะครับอาจจะเป็นสองแฉกสามแฉกหรือเป็นเลื่อยวงเดือนนะครับเป็นแบบวงกลมมีหยักๆนะครับผมได้เหมือนกันนะครับแต่หลักการในการ ใส่ตรงนี้นะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับ โอเคนะครับ ข้อแตกต่างนะครับในการใช้หัวเลื่อยหัวตัดนะครับหัวตัดหญ้านะครับอย่างตัวนี้นะครับก็จะใช้เล็มหญ้าอาจจะไม่หนามากนะครับพื้นเรียบนะครับแล้วก็เวลาตัดเนี่ยมัน ก็จะป้องกันการ กระเด็นของเศษหินเศษกิ่งไม้นะครับไปโดนกระจกหรือไปโดนรถนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเอ็นเนี่ยไปโดนกับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะ ไม่มีความเสียหายมากเท่า อ บอกว่า ไม่มีก็ไม่ได้นะครับอาจจะไม่มากเท่านะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราไปตัดหญ้านะครับใกล้ๆกับขอบ กำแพงบ้านอะไรเงี้ยฮะมันก็จะทำความเสียหายครับเป็นรอยหรือใบมีดก็จะได้ได้รับความเสียหายนะครับนำตัวตัวนี้นะครับเข้าไปเนี่ยเราจะต้องทำการนะครับ คลายตัวนี้ก่อนนะครับคลายตัวเขาเรียกว่าตัวประกบหรือตัวแหวนนั่นเองนะครับแต่การที่จะคลายได้เนี่ยเราไม่สามารถ ดึงหมุนออกได้เลยทันทีนะครับเพราะว่าเราจะใช้ตัวนี้นะครับในการแกะนะครับในการขันน็อตออกมาแต่ถ้าเรา เคลื่อนนะครับโดยไม่มีตัวยึดเลยมันก็จะหมุนไปตาม ที่เรา เขาเรียกว่าอะไรหมุนนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมันก็จะเคลื่อนไปตามน็อตตัวนี้นะครับดังนั้นเราจะต้องหาตัวล็อกนะครับโดยการ เอียงดูนะครับมันก็จะมีตัวให้ดูนะครับอ่าแล้วก็มีช่องนะครับถ้าสังเกตดีๆมันจะมีช่องข้างในนะครับเราก็ทำการเอาประแจนะครับหกเหลี่ยมแหย่เข้าไปนะครับ อ่าทะลุอีกสองตัวเลยนะครับ มีด้านนอกแล้วก็ข้างในล็อกไว้นะครับ ล็อกไว้นะครับ เพื่อไม่ให้จานนี้มันหมุนนะครับ จากนั้นเราก็ทำคำคลายนะครับ คลายนะคลายนะครับ พอได้แล้วเราก็ใช้มือช่วยนะครับ จากนั้นก็เอาจาน เอาแหวนนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือตัวประกบออกมานะครับ ชิ้นส่วนก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าจะใช้ใบมีดก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับ อ่า แล้วหลังจากนั้นก็เอาตัวตัวนี้นะครับ มาใส่ปุ๊บ ตัวนี้ตัวประกบด้านบนนะครับ สุดท้ายแล้วก็เอาตัวนี้ขันเข้าไปนะครับ อย่าลืมตัวล็อกนะครับ ยังติดอยู่นะครับ ตัวล็อกนี้ยังติดอยู่นะครับ เพื่อที่เวลาเราขันคืนไปนะครับ มันจะได้ไม่เคลื่อนตามนะครับ อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ผมจะไม่ขันให้ดูนะ ต่อมาครับ อ่า ก็เอาออกนะครับ ปึ๊บ อ่า อย่างกรณีนี้นะครับ ถ้าเราจะใช้หัว N นะครับ หัวตัดแบบ N เราก็ทำเหมือนกันครับ ก็คือ อ่า ลักษณะเดียวกันก็คือประกบเข้าไปนะครับ เอ่อ โทษทีนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการหมุนนะครับ หมุนย้อนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนให้แน่นเลยนะครับ ก็จะได้สำเร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับก็ทั้งหมดนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ วันนี้จะทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเริ่มจากเลยนะครับก็คือส่วนของที่จับนะครับ ในการประกอบอย่างแรกเลยก็คือที่จับนะครับ หรือท่านใดอาจจะประกอบส่วนไหนก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมจะทำตามอย่างที่ได้นำเสนอไปทางคลิปนะครับ ก็คือที่จับนะครับ ต่อมาก็เป็นด้านตัวป้องกันนะครับ เศษไม้เศษหินเศษดินนะครับ โดนขาหรือว่าโดนสิ่งของรอบๆบริเวณที่เราต้องตัดนะครับ มันจะไปโดนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นประการประกอบนะครับของตัวก้านนะครับ ของก้านเครื่องตัดหญ้านะครับ มาประกบกันนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นตัวหัวตัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็น N นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นแฉกสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น แฉกสามแฉกนะครับผมแล้วก็สุดท้ายครับที่จะต้องแจ้งนะครับก็คือเป็นตัว สายสะพายนะครับสายสะพายเนี่ยจำเป็นต้องใช้นะครับเพราะว่าเครื่องก็ถือว่าเบานะครับแต่ก็ยังถือว่ายังมีน้ำหนักอยู่บ้างนะครับตัดไปนานๆก็อาจจะเกิดความเมื่อยล้าจะต้องมี สายคล้องนะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับเอาไปสวมตาม ตัวเราได้นะครับสามารถปรับความยาวความสั้นตามสรีระร่างกายของเรานะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการนำเสนอการตัดนะครับไม่ว่าจะเป็นหัว N แล้วก็หัวแฉกสามแฉกนะครับผม ก็ติดตามดูกันได้นะครับว่าทั้งสอง หัวแตกต่างกันอย่างไรนะครับ
ครับก่อนที่จะลงมือไปตัดหญ้าก็ควรจะมีอุปกรณ์นะครับเพื่อความปลอดภัยของร่างกายก็อย่างเช่น บูทนะครับถ้าใครมีหมวกใส่กันแดดนะครับมีเสื้อแขนยาวนะครับ
ครับหลังจากที่อุปกรณ์ป้องกันตัวนะครับพร้อมแล้วก็ ทำการต่อสายไฟนะครับสายไฟที่ให้มาอย่างที่บอกไปก็คือห้าเมตรนะครับของตัวเครื่องนี้แล้วก็ผมได้ซื้อมาจาก Shopee นะครับเพิ่มเติม สิบห้าเมตรนะครับก็น่าจะเพียงพอนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศบริเวณบ้านนะครับส่วนใหญ่หญ้าก็ไม่ได้สูงมากวันนี้จะสาธิตพอเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าปกติเนี่ย พ่อที่บ้านก็จะทำการตัดนะครับ ไม่ค่อยได้ปล่อยให้มัน ยาวเท่าไหร่ขึ้นไม่กี่เซนก็ตัดแล้วนะครับ
ครับต่อไปนะครับก่อนที่เราจะทำการตัดหญ้านะครับเราก็จะลองมาดูการทำงานนะครับเราจะถือในท่านี้นะครับอ่ามือหนึ่งจับด้าน ที่เป็นที่จับนะครับด้ามจับแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นจะไม่ผิดเรียกว่า safety นะครับ ก็เราจะกดไปครั้งหนึ่งก่อนที่จะทำการ สตาร์ทเครื่องนะครับ อ่า แบบนี้นะครับกดลงไปครั้งหนึ่ง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับทางช่องด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดพูดผิดพูดถูกอย่างไรนะครับก็ขอขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ